สักครู่ก็จะเริ่มทำพิธีแล้ว
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับวันนี้ผมได้นำเพื่อนๆพี่ๆครับมาชมภาพบรรยากาศของการตักบาตรเทโว ที่วัดทุ่งตีอินจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ก็
ซึ่งภาพที่เห็นอยู่
ยังมีข้าวต้มให้ทานกันนะ
ครับ ก็คือ
ยังมีข้าวต้มให้ทานท่านใดที่มาถึงแล้ว
การเตรียม นะครับขบวน ในการที่จะออกรับบิณฑบาตนะครับ
ยังไม่ได้มีอะไรรองท้องเชิญด้านหน้าศาลานะครับทางขึ้น
ซึ่งก็จะมีบรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนอย่างมากมายนะครับ
มีโยมเจ้าภาพ
ที่มา
ดูแลให้เรียบร้อย
ร่วม ในการตักบาตรนะครับ
แม่เห็น พี่ๆน้องๆมาเห็นรอยยิ้มเห็นใส่ชุดขาวนะอย่างนี้เขาเรียกว่ามันสดชื่นบางคนอยู่ในครอบครัวเนี่ยนะ ไม่เคยเลยก็ถือว่าใจเราก็เบาขึ้น นะเป็นเรื่องที่ดี จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการ ทำบุญเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทำให้จิตใจของแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยนะมันเกิดความสงบมันเกิดความเบาเกิดความสว่างเยอะแยะมากมาย ยังไงก็ เนอะพี่น้องบ้านเราประเพณี
ครับนี่คือภาพบรรยากาศของการ เตรียมตักบาตรนะครับ
เดี๋ยวผมมี
ของบรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชน
เดี๋ ยวเรามีไม้แจก ไปทางนี้เลย ก็ ขอบคุณหนึ่งหนึ่ง สบายสบายเนาะก็ไม่ต้องให้มันเงียบเอาไว้ไม่รบกวนประสาทจะได้เบาไม้บุญ คนละไม้ละไม้ละไม้ เดี๋ยวพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านทำพิธีเดิน ทำพิธีรับบิณฑบาต
เตรียมมาเยอะนะวันนี้เนาะ
นะครับ คนละไม้ เห็นพี่น้องมากันเยอะแยะก็อนุโมทนาสาธุนะครับ ก็ให้สบายๆก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตพักเสียงไว้นะครับให้อยู่กับความสงบเราก็จะได้สบายใจ นะก็ขอให้มีความสุขใจในการ
โอ้ บริวารเยอะ
เทวดา สวรรค์มนุษย์ อบายภูมิ สี่ภพ เป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดมองเห็นกันหมดสว่างไสว ทั้ง เทวโลกมนุษย์โลกมารโลกพรหมโลกส ทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวกัน ท่านเพเมตตาบารมีอันยิ่งใหญ่ ชาวโลกทั้งมวล ที่กล่าวมาแล้วสำเร็จ ได้บารมีอันยิ่งใหญ่ พวกฝ่ายเวรกรรมทั้งหลายก็พ้น ภาระ เป็นอิสระ พวกมีคุณธรรม ก็ สามารถปลื้มปิติยินดีที่ พระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรด ได้มรรคได้ผลกันมากมายมหาศาลอันนี้ เป็นส่วนสำคัญในพุทธศาสนา วันนี้ ก็ ขอโทษญาติโยมด้วย เพราะว่า ปกติ เราจัดที่วัดมาหลายปี พิธีสำคัญอย่างวันนี้ คือ เป็นวัดหลักให้กับอำเภอคิชฌกูฏ เราได้นิมนต์พระทั้งอำเภอ พระสงฆ์มารวมกันที่นี้ ก่อนที่โรคโควิดจะระบาด เมื่อโรคอันนี้แพร่กระจายไปทั่วโลกแล้วถึงประเทศเราด้วย ก็มีการพักหยุดอยู่3 ปีเต็มๆพระสงฆ์ก็ไม่ได้ออกบิณฑบาตทำอยู่ในวัด งานกิจกรรมศาสนาก็บุญทานเราก็ยุติกันมานาน3 ปี ปีนี้เองเป็นปีที่มันเจือจาง พวกเราทั้งหลายก็เลยมีโอกาสไปมาหาสู่กันเป็นปกติแล้วตอนนี้ เพราะนั้น ตอนที่วันเข้าพรรษาก็ไม่ได้ ประชุมคณะสงฆ์ว่าปีนี้เราจะ ทำยังไงกัน ตักบาตรที่ไหน
มันสุดยอด นะคนไหนลองหัดวางดูสิลองปลดภาระจิตใจที่กังวลนู่นนี่นะลองปล่อยมันทิ้งบ้างนะ มันจะมีรู้สึกมันมีความสุขนะ มีความสุขแปลกๆลองทำดู นะตกยังไงไม่ตกเชื่อดิ ใกล้แล้ว โอ้ มาทางฝั่งนี้นี่ยาวไปสุดประตู
บางครั้งก็ ของเต็มก็ต้อง เอารถซาเล้งครับมาทยอย ถ่ายไปนะครับ
เห็นแล้วก็ชื่นใจ ก็พยายาม ทำใจให้ว่างเอาไว้ครับเบาๆนะปล่อยวางปล่อยทิ้งทุกๆอย่างนะครับ แล้วเราก็น้อมเอาความ ที่ แต่ ฝั่งนู้นนี่ ยังอยู่อีกยาว ฝนไม่มาครับ เราอย่าไปกลัวฝนนะ ยังไงสบายๆอย่าไปกังวลนะ ฝนตกไม่เป็นไรขอให้จิตใจมั่นคง ขอให้จิตใจเราตั้งมั่นที่จะอย่าไปกังวลไม่งั้นเราจะเสียโอกาสความเบาสบายของใจเรา ยิ้มเข้าไว้นะ ยิ้มไว้ นะครับ ขอบคุณทีมงานผู้ดูแลพระคุณเจ้าทุกคนไปบ้าน ลูก นะท่านครู ตำหนึ่ง ถือว่าเป็นเด็กที่อยู่กับวัดกับวา สาธุเลย
ก็ตอนนี้ ฝนก็เริ่มตั้งเข้ามาแล้วก็เริ่มปล่อยเป็นละอองมาแล้วครับก็ต้องเสี่ยงดูนะครับว่า
ก็ สบาย
จะตกหรือไม่ตก
ทางฝั่ง ประตูโบสถ์เด็กๆเด้อ ก็ขออนุโมทนา นะอย่างน้อยเราก็ทะนุบำรุงศาสนาให้เกิดความสุข ในการทำมาหากินในการดำรงชีวิตของเรา แม่กบสทอ้อ ไม่เอาร่มหน่อยนะครับ เนี่ยนานๆทีนึงเราจะมีโอกาสใส่บาตรผ่าฝนนะครับ นะ <laughs> ใส่บาตรผ่าฝนไป พยายามสืบสานประเพณีดีๆเอาไว้ขอบคุณผู้ใหญ่จำปาขอบคุณ ครับ ผู้นำหมู่บ้าน ที่ผมเห็นนี่ก็เห็นแวบๆอยู่ไม่รู้เนี่ย ยังไม่ต้องกังวลใจนะ พี่น้องที่ยังไม่ได้ใส่บาตรฝนยังไม่ถึงไม่ต้องกลัว นะครับ <laughs> เดี๋ยวสาวๆหนุ่มๆท่านใดที่ว่างเว้น อาจจะต้องลุกนะ
องค์นี้หลังท้ายองค์เดียว
ปีนึงไม่ต้องกลัวครับ นะ ดูที่เราใส่บาตรกลางสายฝนจะเป็นยังไงครับสดชื่นครับสบายใจ แล้วก็ทำใจให้เบาสบายเข้าไว้ครับนะเบาๆอย่าไปกังวลทำใจให้ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ แด่ท่านใดที่อยากจะ มี ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ของเขา เพราะฉะนั้นโยมท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะบูชา ตอนนี้มีที่บูชาไปแล้วหลายสิบรูปหลายสิบองค์เหมือนกัน ก็ยังอยู่เพราะว่ามีจำนวนทั้งหมด80นะครับ นะหรือว่า วันนี้ไม่สะดวกบูชาพอกลับไปบ้านแล้วนึกอยากมาบูชาก็ติดต่อทางวยาก็ได้นะครับถ้าวันนี้ไม่สะดวก ก็ นางฟ้าจ๋าเดินช้าๆหน่อยจ้า แหม นางฟ้านี่ห่อเร็วจังเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณผู้ใหญ่จำปาที่ดูแลนางฟ้า เห็นและชื่นใจ หลายๆบ้านหลายๆความคิด หลายๆฐานะ
เดี๋ยวมีคนจอง
มาเจอกัน อยู่ด้วยกัน
ปากกา
คุณสลาคุณน้ำอยู่ไหมเอ่ย คุณน้ำอยู่ไหมช่วยจดรายชื่อ ผู้ที่จะมาบูชาพระมหาจักรพรรดิ ขึ้น ขบวนท่านจักรายที ก็สาธุกับ โยม ใกล้แล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ดูแลช่วยเก็บเก้าอี้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเลย นี่แหละเราชาวพุทธส่วนมากแล้วก็ถ้าเราพูดจริงๆแล้วเราก็อยู่กันแบบง่ายๆอยู่กันแบบกันเอง อยู่กันแบบเป็นเพื่อนพ้อง จริงๆผมเองเนี่ยเติบโตมาในหมู่บ้านนี้ สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือว่าหมู่บ้านเราเนี่ย ต่อให้อยู่ห่างกัน นะครับ เวลาไปไหนมาไหนขับรถสวนกันเนี่ยก็จะมีการยิ้มทักทาย ใกล้แล้ว <laughs> องค์สุดท้ายจะเหนื่อยหน่อยครับ ครับหลวงพี่องค์ขอจดรายชื่อใช่ไหม เมื่อกี้ มีโยมที่ จะเป็นเจ้าภาพได้ลงรายชื่อหรือยังไม่รู้ ยายาอยู่ยายาได้ไหมใช่ไหม ใกล้ละใกล้ละ
เดี๋ยวหนูออกไปยืนข้างนอก ฝนตกไม่ต้องไปแล้ว
ใส่หลายๆอย่าง
นี่เดี๋ยวหยิบใส่อีกเนี่ยหยิบใส่ทีละอันละอัน ครับตอนนี้ก็ฝนเริ่มตกลงมาแล้วนะครับ ก็เริ่มจะเปียกแล้วนะครับแต่ก็ สาธุชนก็ยัง ครับมีความศรัทธานะครับ ในการที่จะทำบุญตักบาตรอยู่นะครับ ครับตอนนี้ก็ฝนตกลงมาแล้วครับ ก็เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกครับที่ ตักบาตรไปฝนตกไปครับ มาช่วงสุดท้ายพอดีครับ ฝนตกช่วงสุดท้ายพอดี ก็หมดตอนนี้ก็คือเสร็จสิ้นครับ ในการตักบาตรเทโว ครับนี่ก็คือ เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ทั้งข้าวสารแล้วก็ สิ่งของต่างๆครับกะปิเกลือน้ำปลาอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในนี้หมดนะครับ มีอยู่2กองด้วยกัน กองนู้นอีกกองหนึ่ง นี่ตักแค่ในหมู่บ้านในชุมชนเดียว ครับนี่คือสภาพของฝนที่ตกลงมาครับ องค์สุดท้ายนะครับ <laughs> หลังสุดท้าย รับอาหารบิณฑบาตในท่ามกลาง ฝน สาธุ
ถ้าเราทำไม่ไหวเราก็ไล่ให้ผู้หญิงทำ
ก็อันนี้ก็คือปัจจัยที่บรรดาท่านสาธุชนได้ จบหัวจบเก้าใส่บาตรมานะครับ ตักบาตรเทโว พอดีว่าในช่วงท้ายๆนะครับ ก็พอดีว่าฝนมันตก ก็เลยเอามาผึ่งลม ครับก็เป็นอันว่าการตักบาตรเทโวโรหณะสำหรับปีนี้นะครับ ก็แม้ช่วง ท้ายๆนะครับ ฝนจะตกมาแต่ก็ไม่สร้างปัญหา เท่าไหร่นะครับ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องขออนุโมทนากับ พุทธศาสนิกชนที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรกันในวันนี้นะครับ ส่วนผมเองก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่างไรก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ